แต่สิ่งหนึ่งอะค่ะเราก็ไม่ควรที่จะหลอกหรือขู่เด็กเนาะในสถานเรียกว่าในสถานการณ์ที่มันไม่มีเหตุผล เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เด็กอะสับสนเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะเด็กอาจจะคาดคะเนกับสถานการณ์ที่มันผิดไปเลยเนาะอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์เคยกตัวอย่างมาหาหมอเนี่ยชัดมากเลยเนาะเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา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 อยู่ในสถานการณ์อย่างนี้เหมือนกันอะเนาะว่าเดี๋ยวเออมาหาหมอถ้าหนูดื้อหนูจะโดนฉีดยาอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเด็กอ่ะเขากลัวอยู่แล้วอ่ะแล้วยิ่งไปเพิ่มความกลัวให้เขาอีกนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาจะไม่ไว้ใจเลยเขาจะไม่ไว้ใจหมอเลยเนาะหรือว่าชุดสีขาวเลยเพราะว่าเขาเชื่อมโยงได้ชุดสีขาวคือหมอเนาะไม่ว่าจะใส่ชุดสีอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามาโรงพยาบาลถ้าเป็นสีขาวเนี่ยคือหมอแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเด็กก็จะกลัวแล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือและสิ่งเหล่านี้มันจะติดตัวไปถึงโตเลยเนาะเออต้องบอกงี้เลยแล้วสถานคือสภาพแบบอย่างเงี้ยภาพภาพลักษณ์หรือเรียกว่าภาพมันติดอยู่ในสมองเด็กอะค่ะมันจะเอาออกยากด้วยเพราะฉะนั้นเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยเราก็พูดหรือเราเตรียมตัวเด็กจากจากสิ่งที่เป็นจริงเนาะหรือว่าเวลาจะมาฉีดยากับคุณหมอเนี่ยถามว่าไม่เจ็บหรอกเจ็บนิดเดียวอย่างเงี้ยแล้วจริงๆมันเจ็บเนาะแต่เราจะพูดยังไงให้เด็กให้ความร่วมมือนะคะเออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้วิธีการที่คุณหมอฉีดอ่ะมันก็เจ็บแต่มันเจ็บน้อยมากเนาะเพราะฉะนั้นเด็กก็จะเออรู้สึกตามเป็นจริงที่สิ่งที่เราพูดแล้วอีกอย่างหนึ่งการยอมรับเออ เออผลที่มันเกิดขึ้นจริงๆอะค่ะเด็กก็จะรู้สึกว่าเออไม่หลอกเขาเนาะแล้วก็เวลาที่คุณพ่อคุณแม่พูดหรือผู้ใหญ่พูดน่ะเขาก็จะฟังเราเนาะว่าอันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่ไม่เคยพูดแล้วไม่หลอกเขาอะเออแล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่คุณพ่อคุณแม่บอกเนาะไม่มีหรอกเนาะที่ฉีดยาแล้วไม่เจ็บมันก็ไม่มีนะคะมันก็ต้องเจ็บอะแต่เจ็บน้อยหรือเจ็บมากเท่านั้นเองเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้อันเนี้ยก็อยากให้ฝากคุณพ่อคุณแม่เนาะเวลาที่จะบอกหรือว่าจะบอกว่าเนี่ยถ้าเด็กดื้อมากนะเดี๋ยวตำรวจมาจะให้จับไปเลยอย่างเงี้ยเนาะเออเด็กเล็กๆกลัวนะคะกลัวไม่ใช่กลัวตำรวจนะตำรวจตำรวจเขาไม่รู้จักหรอกว่าตำรวจทำอะไรแต่เขากลัวบุคคลแปลกหน้ามากกว่าที่จะเอาตัวเขาออกไปจากพ่อแม่อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นความรู้สึกแบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะเด็กจะอยู่กับความหวาดกลัวแล้วก็ระแวงแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยนะคะนี่ยิ่งถ้าคนที่พูดด้วยเป็นคนที่เขามีความรู้สึกที่ไม่ไม่ค่อยมั่นคงปลอดภัยแล้วแล้วก็อันเนี้ยมันก็จะก่อให้เกิดความรู้สึกวิตกกังวลเครียดขึ้นมาได้นะคะแต่ถ้าคนนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีก็คงไม่ได้พูดแบบนี้ตลอดไปเนาะอันนี้ครูต่ายก็คิดว่าตรงนี้ก็อยากให้เราระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ กับเด็กๆด้วยอะค่ะ
ซึ่งตรงกันข้ามเนาะกับเด็กที่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ขู่ด้วยวิธีการเหล่านี้แล้วก็อาจจะฝึกแล้วแล้วให้เด็กแบบว่ามีโอกาสเล่นบทบาทสมมุติเนาะฟังนิทานเรื่องการไปหาหมอการไปทำฟันการให้เด็กลองเล่นอุปกรณ์เป็นหมอตรวจคนไข้อะไรเงี้ยยิ่งมาโรงพยาบาลเนี่ยครับเขาจะเขาจะร่วมมือได้ดีเนาะแล้วผลประโยชน์ก็ตกกับตัวเด็กเองนะครับ